โอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest คือเอาจริงๆคลิปนี้นะครับมันควรที่จะเป็นคลิปที่ผมทำการซุ่มปู่บอมเว้ยแต่ถ้าว่า แล้วป่ะสีทองอะ มันจะมาแล้วป่ะ ไหน ต่อย มาไหม เฮ้ยมาแล้วมันลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไร ไม่ต้องลุ้นปู่บอมอยู่แล้วปู่บอมปู่บอม ข้าไม่ถึงแกไงมันจะทำให้ข้ารู้สึกอึดอัดได้เวลาตาย เฮ้ยใครวะ อันนี้คำพูดใช่ของปู่บอมหรือว่าคำพูดแบบเนี้ย ชิบหายละเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัส
no ไอเชื้อราชาไทยลึก ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม อัดไว้เรียบร้อยนะครับแต่ตัวที่ได้นั้นก็คือบักราชาเทลึกน่าเอามันไปทำแบบเอาไปนึ่งแล้วก็แบบ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็โยนแล้วก็แบบ กินแม่งเข้าไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องอ้อมมาอีกเพราะว่านะครับตอนที่ผมทำการซุ่มโซนิกล่างสองนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นก็ถ่ายคลิปไว้แล้วแต่ว่า มันได้ราชาซีฟู้ดเหมือนกันไงซุ่มไปตั้งเยอะแยะนะครับ ตัวที่ออกมาก็แบบ ราชาซีฟู้ดผมให้เป็นตัวหนึ่งที่ผมโคตรเกลียดเลยละกันนะครับท่านผู้ชมจำเอาไว้นะผมเกลียดราชาซีฟู้ดหรือไอราชาทะเลลึกน้ำตื้นน้ำจมอะไรของมันก็ช่างมันฮะ เอาละก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรก็แย่แล้วครับผมดูตัวดำของผมสิครับไม่ใช่อันนี้นะครับผมอันนี้มันตัวอาวุธตัวดำคือแบบศูนย์แล้วอะคือหมดแล้วอะตอนเนี้ย เศร้าอะถ้า SSR บวกมานะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะได้เติมหรือเปล่านะแต่จริงๆผมไม่ได้เติมวันพันแมนนานนะเพราะว่าอะไรครับไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์เฉยดูดิครับท่านผู้ชมคือทุกคนเขามีกันแทบจะหมดทั้งเซลล์แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบมันควรที่จะมีนะปัจจุบันนี้ไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ยตัวคอใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรเว้ยถ้าใครรู้นะครับว่าตัวคอตัวใหม่ที่จะมาในอนาคตเนี่ยมาแทนปู่บอมเนี่ยมันตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยดูเซิร์ฟนอกไงไม่รู้ว่าแบบตัวอะไรจะมาเป็นตัวต่อไปนะฮะก็นะครับผมเราไม่มีก็ปล่อยมันไปครับเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวดำก็เรียกได้ว่าหมดแล้วเพชรก็หมดแต่ว่าเรายังซื้อได้อีก20ใบประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเพชรจะพอหรือเปล่านะมันประมาณ 4,000 กว่าเพชรอะแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่าไม่ทันก็ช่างครับก็ปล่อยไปก็รอคอตัวต่อไปเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันเมื่อไหร่นะแล้วก็ตอนนี้ขอพูดอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนเนี้ยใครที่อยู่เซิร์ฟ437นะครับก็สามารถมาเข้ากิวผมได้เลยเพราะว่าดูดิ คือกิลผมอะ active มันไม่ถึงประมาณ 1,600 เว้ยคือมันไม่ได้เพชร55 เพชรอะเนี่ยคือคนส่วนใหญ่เขาทำ active ไม่ถึง100กันนะดูดิผมแบบขนาดผมเข้ามาเล่นวันละรอบนะ active อย่าง120บวกทุกวันนะครับ ขอร้องนะครับใครที่อยู่กิลผมหรือว่าใครที่แบบคิดว่าตัวเองเนี่ยเข้ามาทำภารกิจทุกวันแล้วอยู่เซิร์ฟ437เนี่ยก็มาขอเข้ากิลได้เลยนะครับแล้วก็เรามีไลน์กิลให้เข้าด้วยนะครับผมเอาละฮะ ถึงผมนะครับจะไม่มีปู่บอมก็เถอะแต่ผมก็ยังมีคอจักรพรรดิเด็กลูกรักของผมนะครับแล้วก็มีทั้งเกลวินเจ้าผมเขียวที่ผมพยายามปั้นอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับผมรวมถึง Watch Dog Man ตัว main สุดรักของผมตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้โอเคเราจะเอาทีมนี้แหละไปงัดกับไอ้ปู่บอมที่ทำแบบ ทำเราเจ็บแสบอะซุ่มไม่ได้อะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะนี่ฮะขนาดคนนี้นะครับผมเขามีแค่ปู่บอมตัวเดียวเขาอยู่อันดับ8อะท่านผู้ชมคิดดูเอาโกงเกินไปเปล่าปู่บอมโอเคเดี๋ยวเราจะมางัดกับคอปู่บอมนะครับเดี๋ยวหาก่อนนะฮะมีใครบ้างมีอันดับ8 1คนละเดี๋ยวเราจะหาสักประมาณ 2-3 คนนะท่านผู้ชมคนนี้ไม่มีหรือว่าคนแบบส่วนใหญ่ก็เกลือมันผมปะฮะหรือว่าเกลือเหมือนกันโอเคมาเลยอันดับ8ใช่ไหม ฮึคอปู่บอมใช่ไหมไม่รู้ว่าปู่บอมจะรับลูกเตะของซุยริวเอ้ยไม่ใช่อะไรวะชื่อเกลวินของผมได้หรือเปล่านะฮะไปเลยนะครับผมฝั่งเขาเปิดมาก่อนตีเข้าไปเต็มๆนะครับผมสำหรับจักรพรรดิเด็กเข้ามาโอ้โหที่พวกเขายี่ทุกตัวเลยพระเจ้าจอร์จแล้วก็ตามด้วยโกลเด้นบอลเขาซัดโป้งเข้ามา1,900,000 damage โอ้โหโคตรแรง แรงเกิน อะไรครับเนี่ยแล้วหมาพระบานตบเข้าไปครับผมโลโอ้โหโลหาย โลหายไปแล้วตอนนี้เอาแล้วเกลวินโดนตบตายผมลืมเอาเกลวินไปข้างหลังไอ้บ้าเอ้ย ที่เอาไปข้างหน้านะครับเพราะว่าเอาไว้กันไอโซนิกนะครับท่านผู้ชมแต่มันไม่มีโซนิกไงเดี๋ยวเราไว้ตาหน้าตอนนี้ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่าครับมาวัดกันต่อสเมัททำการฮิวเลือดขึ้นไปก่อน1 step นะครับผมจากนั้นเขาต่อยด้วยผมมาด้วยผมยืนได้อยู่ตอนนี้ปู่บอมทำการตบหน้ามา1ทีดวงยังไหวไหมดวงอีกสัก turn ดวงอย่าเพิ่งแตกดวงโอ้โหสาปันมาทั้ง4ดาวแล้วหมาฟาวันแมนตบเข้าไปนะครับผมโลแตกไป1ทีนะครับคือหมาฟาวันแมนตอนนี้ตบได้แค่โลแตกเว้ย จักรพรรดิเด็กลุกขึ้นมาตบต่อโป้ง ก็ยังไม่ตายครับยังเหลืออีกหน้ากากหวานอยู่นะฮะกองหน้าเขา จากนั้นจักรพรรดิเด็กผมแห้งนะ <laughs> เหลือมาประมาณตัวเดียว มาประมาณตัวเดียวจะทำอะไรได้ครับณตอนนี้นะฮะเอาละเขาไปตบกองหน้าก่อนโป้ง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 ซึมโอ้โหโล่ยังไม่แตกอ่ะ
みんなが俺の肉体を見ている。
เฮ้ยคือแบบถ้าโล่อยู่สัก4 turn อะไรก็ว่าไปฮะแต่ว่าแบบมันอยู่ทุก turn เลยอ่ะมันโกงเกินไปเปล่าหมาฟาบ้านเข้าไปตบต่อโป้งโป้งโป้ง โอ้โหโอเคตายเฉยเลยวะ
みんなが俺の肉体を見ている。
เอาละเริ่มที่ turn ที่5นะครับผมลูกไฟเขาเยอะจังวะแล้วหมาฟาบ้านแมนตบไปนะครับก็ยังไม่เข้านะโล่แม่งถึกจังวะ
みんなが俺の肉体を見ている。
ฮะ
見ている。
โอ้โหแล้วหมาฟาบ้านแมนโดน stun
みんなが俺の肉体を見ている。
โดนไอ ราชาน้ำเขาเรียกว่าอันนี้ไม่ใช่ราชาน้ำลึกนะครับมันคือไอราชา อะไรวะน่านฟ้านี่คือแค่มีคอปูบอม2ดาว ทีมผมที่แบบ มีทั้งเกลวินมีทั้งหมาฟวันแมนตายห้าหมดแล้วครับเอาละเอาไม่เราจะเอาเกลวินไว้ข้างหลังนะครับผมแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ไว้หน้านะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะโอเคไปลุยคนคนเดิมเลยนะครับผม40เพชรเปลืองเพชรจังวะเฮ้ยเอาละลุยเลยลูกพ่อฝั่งเขานะครับได้เปิดก้นทำไมฝั่งเขาเร็วจังวะเฮ้ยพลัง2.8 ล้านนี่ว่าลืมไปจักรพรรดิเด็กทุบมาได้ซันอีกให้ตายเถอะดวงดีเกินไปเปล่าแล้วเข้าไปเตะหน้าครับจากนั้นเขายิงสวนกลับขึ้นมาปุ้ง2 ล้าน damage โคตรแรงโอ้โห แรงเกินไปเปล่าพี่ชาย แล้วทำการทุบทุบทุบปุ้งบล็อกพลังงานเข้าไปนะฮะตอนนี้แล้วเข้าไปเตะต่อตายไปหนึ่งตัวครับตัว damage หลักเขาและไอ้ด้วงผมก็ลงไปนอนคุยกับลาโมเหมือนกันแล้วทุบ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 มาจากนั้นทำการเกลวินไป stun 100% ปุ้ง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 ปุ้มเรียบร้อยนะครับผม stun 2ตัวสวยงามแล้วก็ตายไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ทำไมเหลือ2ตัวทีมเราอะฮะมาเพราะว่าแมนตบไปครับผมปุ้งตายไหมโลก็ไม่เตะพระเจ้าจอร์จโอเคตายอยู่นะครับผมแล้วทำการเตะเข้าไปตอนที่ stun 2ตัวนะครับตอนนี้แต่ว่าโลยังอยู่ครบเหมือนเดิมให้ตายเถอะอย่าเพิ่งตายเกลวิน เกลวินเจ้าต้องอยู่กับข้าก่อนอย่าเพิ่งตาย จงยืนสู้ไว้อึดไว้เกลวิน มาเพราะแมนตบไป เร็วๆฆ่าผู้บอมดีเฮ้ย stun อีก 100% ปุ้งปุ้งปุ้งซุ่มโอ้โหไม่ stun แล้วนี่ว่ามันอยู่กี่ turn วะเนี่ย มันอยู่แค่ turn เดียวอ่ะให้ตายเถอะโรบิน เอ้ยมันอยู่แค่แบบ3 turn เหรอชิบหายแล้วปู่บอมไม่ตายอย่างนี้ปู่บอมเข้ามาทำการ ulti โอ้โหเกลวินแห้ง เกลวินแห้งแล้วติด stun นี่โอ้โห what the fuck ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมคือแค่มีคอปู่บอมมันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ผมทำจริง ฮัลโหลโอเคไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับผมเรามางัดกับคุณคนนี้ดีกว่านะครับพลัง3ล้านชื่อว่าประธานบริษัท เอาไปเลยมาเพราะว่าผมเร็วกว่าครับผมเข้าไปทำการบล็อกพลังงานฝั่งเขาก็หนึ่งทีจากนั้นนะผมแฟดประกายแสงเข้ามาปาดหน้าแต่ว่ายังนะครับโดนเตะหน้าครับคือไปก่อนประกายแสงปาดมาปุ้ง900,000 damage โคตรจะรุนแรงแต่ผมเตะซุยลิวเข้าไปอีก2ทีเกือบตายครับตอนนี้แล้วก็จักรพรรดิเด็กตีเข้าไปไม่ติด stun นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีเกลวินอยู่เอาแล้วซิลี ซุยลิวเขาลงไปนอนคุยกับลามงแต่ว่ามันยังเหลืออีกประกายแฟดประกายแสงเนี่ย ดูระเบิดโคตรแรงโอ้โหระเบิดโคตรแรง โคตรเวอร์ระเบิดมึงเวอร์ไปเปล่าเพื่อน เวอร์เกินโอ้โหตายไปแล้วชิบหายแล้ว บาดกองหน้าผมมาต่อดวงคุยกับลามงเรียบร้อยครับผมโอ้โหตายเด้อเพื่อน มาแมนตบไปปุ้งทำการเข้าไปเตะอันนี้ต่อเชื่อนะแฟดประกายแสงแฟดประกายแสงยังอยู่ครบเข้ามากระทืบนะยังไหวอยู่สไลด์กระทืบ stun โอเคติดสวยงามมากเราเหลือตัวเดียวครับผมจังหวะนี้พลัง3ล้านจะตายหรือเปล่าจะแพ้ผมหรือเปล่าเกลวินโคตรแบกบอกเลยตอนนี้เกลวินแบกเกินพลังห่างกันล้านหนึ่งได้ พลังห่างกันเกือบล้าน ประธานบริษัทก็ซื้อผมมาได้แล้วครับ แล้วท่านผู้ชมดูที่เหลือสิครับ แม่ไอ้พวกนี้นี่มันเขาเรียกว่าสุลต่านชัดๆดูทรงแล้วเราน่าจะมาได้แค่อันดับ9อ่ะท่านผู้ชมนะ น่าจะได้แค่นี้วะ เนี่ยที่เหลือมันเป็นแบบคอบูบอมมันโกงอ่ะมันโกงเกินไปเป้า ผมสู้ไม่ได้ผมยอมแพ้ <laughs> อุตส่าห์ปากดีไว้ยังดีนะครับนึกว่าคอจักรพรรดิเด็กจะสู้ได้แบบสักนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่แบบ โล่มันโกงไปครับคอจักรพรรดิเด็กมันยังมีขีดจำกัดไงแบบ พอแบบเขาเรียกว่าไงอะเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยลูกไฟมันก็จะแบบได้น้อยลงน้อยลงใช่ไหมแต่คอผู้บอมนี่แบบโล่มึงแบบคือโล่มึงอยู่ทุกเทิร์นแถมรีไม่ด้วยโกงไปอันดับพลังของผมนะครับก็อยู่ราวๆนี้แหละประมาณ 25-30 นี่แหละนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเข้ามาเล่นเนาะจริงๆก็เข้ามาเล่นนะแต่ว่าเข้ามาแค่ทำภารกิจเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรต่อนะเพราะว่าเกมเนี้ยมันก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ไฮไลท์หลักๆเลยก็คือ เดือนหนึ่งเนี้ยถึงจะเข้ามาเปิดตัวดำนะครับแต่ตอนนี้ตัวดำแห้งไปหมดแล้วครับไม่เหลืออะไรสักอย่างแล้วรอดูนะครับ SSR บวกเราจะได้ซูมหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ปู่บอมก็เรียกได้ว่าแตกเป็นที่เรียบร้อยถ้าดวงดีนะครับผมอาจจะซูมได้ใน10ใบต่อไปก็ได้เนอะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า พี่ไอ้ปู่บอมมันทำเจ็บแสบยิ่งนัก ไปละเจอกัน